สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นร้อนในวันนี้ค่ะ คือปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าซีรีส์วายของไทยเราตอนนี้เนี่ยอ๋อเป็นปรากฏการณ์ที่ต้องจับตาดูจริง ๆ ไม่ใช่แค่ในไทยนะคะ แต่มันดังไปไกลมากๆทั่วโลกเลย ขึ้นเทรนด์โซเชียลในหลายประเทศเลยค่ะ เอเชีย ลาติโนอเมริกา ยุโรปก็มี วันนี้เราเลยจะมาชวนคุยกันเรื่องนี้ให้ลึกขึ้นอีกนิดนึงนะคะ โดยดูจากข้อมูลหลาย ๆ อย่างที่เราไปรวบรวมมาทั้งบทวิเคราะห์ สถิติต่าง ๆ แล้วก็ความเห็นจากหลาย ๆ ฝ่ายด้วยค่ะ
ครับ ประเด็นน่าสนใจเยอะมากจริง ๆ ครับวันนี้ เราจะมาลองทำความเข้าใจกันตั้งแต่เอ่อพื้นฐานเลยว่าซีรีส์วายมันคืออะไรกันแน่ทำไมถึงฮิตถล่มทลายขนาดนี้ จนเกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่า Y Economy ที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจแบบไม่น้อยเลยนะครับ แต่แน่นอนอีกด้านหนึ่งมันก็มีทั้งเสียงที่ชื่นชมมาก ๆ ว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่น่าสนใจ กับเสียงวิจารณ์หรือข้อกังวลต่างๆ ทั้งเรื่องผลกระทบต่อวงการบันเทิงเอง หรือว่าภาพของกลุ่ม แอล จี บี ที คิว พลัส ที่ถูกนำเสนอออกมา มันเป็นยังไงกันแน่
ใช่เลยค่ะ เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะพาไปดูเบื้องลึกเบื้องหลัง ความสำเร็จ ข้อถกเถียงต่างๆ แล้วก็มองไปถึงอนาคตด้วยว่าอุตสาหกรรมนี้จะเป็นยังไงต่อไป จะได้เห็นภาพรวมชัดๆกัน เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ กับคำถามแรกเลยอาจจะดูเบสิกนิดนึง แต่ก็สำคัญมากๆค่ะ ซีรีส์วายเนี่ยจริง ๆ แล้วมันคืออะไรคะ
ครับ ถ้าเอาแบบนิยามง่าย ๆ เลยนะ ก็คือซีรีส์ที่เล่าเรื่องความสัมพันธ์ของคนเพศเดียวกันครับ ที่เราคุ้นๆกันดีก็คือ Boy Love หรือ บี แอล อันนี้ก็คือชายรักชาย แต่จริง ๆ มันก็รวมถึง Girl Love หรือ จี แอล ที่เป็นเรื่องหญิงรักหญิงด้วยเหมือนกันนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ แต่ก็แอบสงสัยนะคะว่าทำไมบางทีเราได้ยินคำว่าหนังเกย์อย่างเรื่องเอ่อรักแห่งสยามใช่ไหมคะ แต่พอมาเป็นซีรีส์ยุคหลังๆเนี่ยกลายเป็นคำว่าซีรีส์วายไปเลยทำไมเรียกต่างกันคะ
อืม ตรงนี้มีที่มาที่ไปที่น่าสนใจนะครับ คือเหมือนกับว่าหนังไทยแนวๆนี้ในยุคแรก ๆ เลยอย่างรักแห่งสยาม หรือ My Bromance เนี่ย มันเกิดขึ้นมาก่อนที่คำว่า Y จะฮิตหรือแพร่หลายในบ้านเรานะครับ แล้วบริบทสังคมตอนนั้นก็อาจจะยังไม่ได้เปิดกว้างเท่าทุกวันนี้ด้วยคำว่าหนังเกย์ก็เลยเป็นคำที่คนทั่วไปใช้เรียกกันในยุคนั้นไปโดยปริยาย
แล้วคำว่าวายล่ะคะ มาจากไหน แล้วทำไมถึงมาฮิตใช้กับซีรีส์แทน
คำว่า Y เนี่ยจริง ๆ มันย่อมาจากคำญี่ปุ่นครับ คือคำว่ายาโอยที่หมายถึงคอนเทนต์แนวชายรักชายนั่นแหละครับ ทีนี้พอซีรีส์ไทยยุคแรก ๆ ที่เริ่มจุดกระแสเลยอย่างเอ่อ Love Sick the Series เนี่ยเขาดัดแปลงมาจากนิยายออนไลน์ ซึ่งกลุ่มแฟน ๆ ที่อ่านนิยายกลุ่มนี้ เขาก็เรียกกันติดปากอยู่แล้วว่าเป็นนิยาย Y พอเอามาทำเป็นซีรีส์ปุ๊บคำว่าซีรีส์ Y ก็เลยถูกเรียกตามๆกันมาจนติดปาก กลายเป็นคำที่ใช้กันทั่วไปแล้วครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ซึ่งการใช้คำว่าวายนี่เองก็เหมือนจะมีข้อสังเกตหรือข้อถกเถียงตามมาเหมือนกันใช่ไหมคะ
มีครับ มีมุมมองจากบางส่วนเหมือนกัน ที่มองว่าการใช้คำว่าวายเนี่ย มันอาจจะไปเอ่อลดทอนหรือทำให้เกิดการแยกการรับรู้ออกจากเรื่องเพศวิถีจริง ๆ ที่มีอยู่ในสังคมนะครับ เหมือนกับว่ามันสร้างพื้นที่ที่เป็นแฟนตาซีขึ้นมาแทน จนบางทีก็เกิดเป็นวาทกรรมทำนองว่า วายไม่ใช่เกย์หรือ วายไม่ใช่ queer อะไรแบบนี้ ซึ่งก็น่าคิดเหมือนกันนะครับว่ามันส่งผลต่อความเข้าใจเรื่องความหลากหลายทางเพศในสังคมยังไงบ้าง
อืม ก็น่าคิดจริง ๆ ค่ะ พอเข้าใจที่มาที่ไปคร่าวๆแล้ว ทีนี้มาถึงประเด็นสำคัญเลยค่ะว่าทำไมทำไมซีรีส์วายไทยถึงดังไกลไปทั่วโลกได้ขนาดนี้คะ เห็นข้อมูลบอกว่าเรานี่เป็นผู้นำตลาดในเอเชียเลยเหรอคะ
ไม่ผิดเลยครับ ข้อมูลล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย ชี้ว่าเฉพาะซีรีส์ บี แอล หรือชายรักชายเนี่ย ไทยเราผลิตคิดเป็นสัดส่วนมากกว่าครึ่งหนึ่งของทั้งเอเชียเลยนะ คือแซงหน้าทั้งญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ไต้หวันไปแล้ว ส่วนฝั่ง จี แอล หรือหญิงรักหญิง เราก็ครองส่วนแบ่งตลาดเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ในเอเชีย นำหน้าฟิลิปปินส์ไปอีก ถือว่าเป็นผู้ผลิตรายใหญ่มาก ๆ ในตลาดนี้เลยครับ
โห ตัวเลขนี่สุดยอดมากเลยนะคะ แล้วฐานผู้ชมหลักๆ ที่ไม่ใช่คนไทยนี่ ส่วนใหญ่อยู่แถบไหนคะ
โอ้กระจายไปกว้างมากครับ นอกจากในอาเซียนด้วยกัน อย่างอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ อันนี้ก็เยอะอยู่แล้วนะ แต่ก็มีฐานแฟนคลับใหญ่ ๆ ในจีน ไต้หวันด้วย แล้วที่น่าสนใจคือมันข้ามทวีปไปเลยครับ ไปถึงลาตินอเมริกา แล้วก็เริ่มได้รับความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆในยุโรปด้วยครับ อันนี้ข้อมูลจากหลายแหล่งก็ยืนยันตรงกัน
อะไรคือเคล็ดลับหรือสูตรลับความสำเร็จที่ทำให้มันไปไกลได้ขนาดนี้ล่ะคะ มันต้องมีอะไรพิเศษแน่ ๆ เลย
ครับผม มันเป็นเหมือนส่วนผสมของหลาย ๆ ปัจจัยรวมกันนะครับ อย่างแรกเลยที่หลาย ๆ คนพูดถึงก็คือ การนำเสนอความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะเปิดเผย แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติ ซึ่งเอ่อส่วนหนึ่งอาจจะมาจากวัฒนธรรมไทยเราเองที่ค่อนข้างจะมีความยืดหยุ่น หรือเปิดกว้างกับเรื่องความหลากหลายทางเพศในระดับหนึ่งอยู่แล้ว เมื่อเทียบกับบางประเทศ ทำให้การแสดงออกในซีรีส์มันดูไม่ค่อยติดขัด หรือว่าถูกจำกัดมากจนเกินไปนัก
อืม การเปิดกว้างตรงนี้เป็นจุดแข็งอย่างหนึ่ง แล้วเรื่องเนื้อหาล่ะคะ มีส่วนสำคัญด้วยไหม
แน่นอนครับ อันนี้สำคัญมาก คือเนื้อเรื่องเนี่ยมันมีการพัฒนาไปเยอะมาก มีความแปลกใหม่ มีความหลากหลายมากขึ้น จากช่วงแรก ๆ ที่อาจจะเน้นแนวรักใสๆวัยรุ่นในโรงเรียนมหาลัยอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ ตอนนี้เราเห็นโอ้โห มีทั้งแนวดราม่าหนักๆ แอคชั่น สืบสวนสอบสวน หรือแม้กระทั่งแนวแฟนตาซีก็มี แถมยังมีความพยายามจะสอดแทรกประเด็นสังคมอื่นๆ เข้าไปด้วย ไม่ใช่แค่เรื่องความรักอย่างเดียวทำให้คนดูมีตัวเลือกเยอะขึ้น ไม่เบื่อไม่จำเจครับ
แล้วการเข้าถึงง่ายผ่านพวกแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งต่างๆ อันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยที่ช่วยให้ไปได้ไกลมากๆเลยใช่ไหมคะ
อันนี้ขาดไม่ได้เลยครับสำคัญมาก ๆ พวกแพลตฟอร์ม โอ ที ที ทั้งหลายเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น วี ที วี iQIYI Viu หรือ GagaOOLala หรือแม้กระทั่ง YouTube เองเนี่ย มันทำให้คนดูทั่วโลกเลยนะ สามารถเข้าถึงซีรีส์ไทยได้ง่ายมากๆ แค่ปลายนิ้วเอง แล้วพอคนดูเยอะ มันก็เกิดเป็น online community เป็นชุมชนออนไลน์ขนาดใหญ่ขึ้นมา มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนความเห็นกัน สร้างกระแสสร้าง buzz ต่อไปเรื่อยๆเลยครับ
นี่อีกประเด็นที่น่าสนใจค่ะ จากงานวิจัยแล้วก็ความเห็นในเว็บบอร์ดต่างประเทศอย่าง Reddit เขาพูดถึงโทนเรื่องที่ส่วนใหญ่มันจะ feel good ดูแล้วสบายใจให้ความรู้สึกบวก
อืม ใช่ครับ จุดนี้เป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจมาก เพราะมันค่อนข้างจะต่างจากสื่อ แอล จี บี ที คิว พลัส ของฝั่งตะวันตกอยู่พอสมควร ที่บางทีอาจจะเน้นไปที่เรื่องดราม่า การต่อสู้เรียกร้องสิทธิ์ หรือบางทีก็จบไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ แต่ซีรีส์วายไทยส่วนใหญ่ มักจะฉายภาพสังคมที่ค่อนข้างยอมรับตัวละครนะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน พ่อแม่ หรือคนรอบข้างที่ดูจะสนับสนุนความสัมพันธ์ของพวกเขา ซึ่งมันให้ความรู้สึกที่แบบอบอุ่นใจ แล้วก็เหมือนเป็นพื้นที่พักใจจากโลกความจริงที่อาจจะซับซ้อนกว่านั้นได้นะครับ
อืม พอรวมๆปัจจัยเหล่านี้เข้าด้วยกัน ทั้งความเปิดเผย เนื้อหาที่หลากหลายขึ้น เข้าถึงง่ายแล้วก็โทนที่ feel good มันเลยเหมือนจะไปตอบโจทย์ผู้ชมได้หลายกลุ่มมากๆเลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ ถ้าลองแยกกลุ่มผู้ชมดูนะ กลุ่ม แอล จี บี ที คิว พลัส เองเนี่ยเขาก็อาจจะมองหาสื่อที่นำเสนอภาพแทนหรือ representation ที่มันดูเป็นบวกมากขึ้น ได้เห็นชีวิต ความสัมพันธ์ของตัวละครที่มีความสุข ได้รับการยอมรับ ซึ่งบางทีมันอาจจะหาได้ยากในสื่อกระแสหลัก หรือแม้กระทั่งในชีวิตจริงสำหรับบางคนนะครับ
แล้วกลุ่มผู้ชมที่ถือว่าใหญ่ที่สุดเลย อย่างกลุ่มผู้หญิง หรือที่เรียกว่าสาววายล่ะคะทำไมเขาถึงอินหรือชื่นชอบคอนเทนต์แนวนี้เป็นพิเศษ มีเหตุผลอะไรบ้างคะ
โอ้โห เหตุผลนี่ซับซ้อนแล้วก็หลากหลายมาก ๆ ครับ จากข้อมูลวิเคราะห์ต่างๆ ชี้ว่าบางส่วนอาจจะมองว่าความสัมพันธ์แบบชายรักชายในซีรีส์เนี่ย มันดูมีความเท่าเทียมกันทางอำนาจมากกว่า เมื่อเทียบกับความสัมพันธ์หญิงชายในโลกจริง ที่อาจจะยังมีความคิดแบบชายเป็นใหญ่ฝังอยู่ลึกๆ บางส่วนก็อาจจะชื่นชอบในรูปลักษณ์สรีระของนักแสดงชาย หรือมองว่าเป็นพื้นที่แฟนตาซีที่ได้หลีกหนีจากกรอบคิดเดิมๆที่เจอในสังคม หรือบางทีก็คือการเสพความโรแมนติกในรูปแบบที่มันต่างออกไป โดยที่ไม่จำเป็นต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบ หรือไปแทนที่ตัวละครหญิงเหมือนเวลาดูละครรักทั่วๆไปนะครับ
โห เป็นมุมมองที่น่าสนใจแล้วก็ซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะคะเนี่ย แล้วมีผู้ชมกลุ่มอื่นๆ อีกไหมคะ นอกจากสองกลุ่มนี้
ก็มีครับ กลุ่มผู้ชมทั่วไปเลย ที่อาจจะไม่ได้ระบุตัวตนว่าเป็น แอล จี บี ที คิว พลัส
หรือเป็นสาววายอะไรเป็นพิเศษ แต่แค่รู้สึกว่า เออ พล็อตเรื่องรักต่างเพศแบบเดิมๆที่เห็นเห็นๆกันอยู่ มันอาจจะเริ่มซ้ำซากจำเจแล้ว ก็เลยลองหันมาดูซีรีส์วายเพื่อหาความแปลกใหม่ หรือหาความบันเทิงในอีกรูปแบบหนึ่ง แค่นั้นเองครับ
ความหลากหลายของคนดูแล้วก็ปัจจัยความสำเร็จต่างๆ เหล่านี้มันก็เลยส่งผลโดยตรงไปถึงเรื่องเศรษฐกิจที่เรียกว่า Y Economy ที่เราเกริ่นไว้ตอนต้นใช่ไหมคะ สรุปแล้วมูลค่ามันมหาศาลขนาดไหนคะตอนนี้
มหาศาลแล้วก็โตเร็วมาก ๆ จริง ๆ ครับ มีการประเมินกันว่าในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย มูลค่าตลาดเฉพาะตัวซีรีส์วายไทยอย่างเดียวอาจจะสูงถึง สี่พันเก้าร้อย ล้านบาทเลยนะครับ ซึ่งเป็นการเติบโตเฉลี่ยต่อปีที่สูงมาก ๆ ประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ถ้าเทียบกับข้อมูลก่อนหน้านี้สักปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ประเมินไว้ว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า พัน ล้านบาท ก็ถือว่าเป็นการโตแบบก้าวกระโดดมาก ๆ ในไม่กี่ปีครับ
โหตัวเลขการเติบโตนี่น่าประทับใจจริง ๆ ค่ะ แล้วความสำเร็จของตัวซีรีส์เองเนี่ย มันส่งแรงกระเพื่อมไปช่วยธุรกิจอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกันยังไงบ้างคะ
โอ้โห มีผลกระทบเป็นวงกว้างเลยครับ เริ่มตั้งแต่ใกล้ตัวสุดก็ธุรกิจหนังสือเลย พวกนิยายหรือการ์ตูนที่เป็นต้นฉบับของซีรีส์ดัง ๆ เนี่ย กลับมาขายดีเป็นทน้ำทท่า หรือขายดีขึ้นไปอีกมาก ๆ ดึงดูดนักอ่านหน้าใหม่ ๆ เข้ามาในวงการเยอะเลย มีข้อมูลว่าแค่บนแพลตฟอร์มอ่านนิยายออนไลน์แพลตฟอร์มหนึ่งเนี่ย มีนิยายวายอยู่มากกว่า สามพันแปดร้อย เรื่องเลยนะครับ แล้วในงานหนังสือเนี่ยหมวดนิยายวายก็ฮิตติดอันดับต้น ๆ ตลอด
นอกเหนือหนังสือแล้วมีธุรกิจไหนอีกคะ ที่ได้อานิสงส์ไปด้วย
ธุรกิจ ไมซ์ ครับ หรือธุรกิจการจัดงานอีเวนต์ การประชุมสัมมนาต่างๆ อันนี้คึกคักมากเป็นพิเศษเลย ทั้งงานแฟนมีตติ้ง คอนเสิร์ต งานเปิดตัวซีรีส์ใหม่ๆ คือจัดกันเยอะมาก อย่างค่ายใหญ่อย่าง จี เอ็ม เอ็ม ที วี เนี่ย แค่ค่ายเดียว ในช่วงปี สอง ปีที่ผ่านมา จัดงานในไทยไปแล้วกว่า สามสิบห้า งานเลยนะครับ ซึ่งมันก็สร้างรายได้หมุนเวียนมหาศาลกับทั้งคนจัดงาน บริษัทให้เช่าสถานที่ ทีมงานเบื้องหลังต่างๆ เยอะแยะไปหมดเลย
แล้วเรื่องธุรกิจโฆษณาล่ะคะ เห็นนักแสดงจากซีรีส์วายกลายเป็นพรีเซนเตอร์ เป็น brand ambassador ให้สินค้าเยอะแยะไปหมดเลย
ใช่ครับ อันนี้เป็นอีกธุรกิจที่เติบโตตามมาติด ๆ เลย แบรนด์สินค้าต่างๆ เดี๋ยวนี้หันมาทุ่มงบจ้างนักแสดงซีรีส์วายกันเยอะขึ้นมาก เพราะว่าพวกเขามีฐานแฟนคลับที่เอ่อใหญ่แล้วก็เหนียวแน่นมาก ๆ จริง ๆ หลายคนนี่มีผู้ติดตามบนโซเชียลมีเดียเป็นหลักล้าน สิบ ล้านเลยก็มี กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีพลังในการช่วยกระตุ้นยอดขายได้จริง ๆ แล้วก็นอกจากนั้นนะ พวกสื่อโฆษณานอกบ้าน หรือ โอ โอ เอช อย่างป้ายบิลบอร์ดตามที่ต่างๆ เนี่ย เดี๋ยวนี้ก็กลายเป็นเหมือนพื้นที่แสดงพลังของแฟนคลับไปแล้ว ที่เขาทุ่มเงินซื้อสื่อเพื่อสนับสนุนศิลปินที่เขารัก หรือใช้เป็นช่องทางสื่อสารกับนักแสดงโดยตรงเลยก็มีครับ
และแน่นอนว่าต้องส่งผลไปถึงธุรกิจท่องเที่ยวด้วยใช่ไหมคะ
หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับ มีแฟนคลับต่างชาติไม่น้อยเลยนะครับ ที่ลงทุนเดินทางมาประเทศไทยเลยนะ เพื่อจะมาตามรอยสถานที่ถ่ายทำซีรีส์เรื่องโปรดของเขา หรือว่าตั้งใจมาเพื่อร่วมงานอีเวนต์ต่างๆ โดยเฉพาะ ซึ่งตรงนี้มันก็สร้างรายได้โดยตรงให้กับทั้งธุรกิจโรงแรม ร้านอาหาร การเดินทาง และก็แหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ด้วยครับ
โห พอขับพลังทางเศรษฐกิจมันเยอะขนาดนี้เลยนะคะ ก็ไม่แปลกใจที่ทำให้ซีรีส์ วายถูกมองว่ามีศักยภาพสูงมาก ๆ ที่จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญของไทยได้เลย
ใช่เลยครับ คือมันช่วยสร้างชื่อเสียงให้อุตสาหกรรมบันเทิงไทยในเวทีโลกได้จริง ๆ ช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์ของประเทศในแง่ของเออความเปิดกว้าง ความหลากหลายทางเพศ ถึงแม้ว่าภาพที่ออกไปมันอาจจะดูสวยงามกว่าความเป็นจริงอยู่บ้างก็ตามนะครับ และที่สำคัญคือมันดึงดูดเม็ดเงิน ทั้งจากการท่องเที่ยว การลงทุนเข้ามาในประเทศได้จริง ๆ
อืม ค่ะ แต่ในทุกความสำเร็จนะคะ ก็มักจะมีอีกด้านเสมอ มีเสียงชื่นชม ก็ต้องมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ หรือความท้าทายตามมาเป็นธรรมดา ประเด็นแรก ๆ เลยที่มักจะถูกพูดถึงกัน ก็คือเรื่องคุณภาพของบทแล้วก็การผลิตค่ะ
ครับ เป็นประเด็นที่ถูกหยิบยกมาคุยกันเยอะเหมือนกัน มีข้อสังเกตว่าซีรีส์วายบางเรื่องเนี่ยอาจจะยังมีบทที่ค่อนข้างอ่อน พล็อตเรื่องไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่ หรือบางทีก็ดูจะเน้นขายแต่ฉากเอ่อรักๆ ใคร่ๆ หรือที่เรียกกันว่า love scene เพื่อเอาใจแฟนคลับเป็นหลัก ซึ่งส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าต้นฉบับมันมาจากนิยายออนไลน์ ที่อาจจะเน้นความบันเทิงเป็นหลัก ไม่ได้ลงลึกในประเด็นสังคม หรือมีความเข้าใจเรื่อง แอล จี บี ที พลัส อย่างถ่องแท้มากนัก ทำให้สารที่สื่อออกไปมันอาจจะยังดูผิวเผิน หรือบางครั้งก็อาจจะไปตอกย้ำภาพจำเดิมๆซ้ำๆได้เหมือนกัน
ในแง่ของการผลิตเองก็มีข้อสังเกตเหมือนกันใช่ไหมคะ เหมือนเคยเห็นงานวิจัยที่ชี้ว่า แนวทางมันอาจจะดูซ้ำๆกันไปหมดหรือเปล่า
มีการวิเคราะห์ในลักษณะนั้นครับว่าอุตสาหกรรมซีรีส์วายโดยรวมอาจจะยังดำเนินธุรกิจในลักษณะที่ค่อนข้างเอ่ออนุรักษ์นิยมหรือ conservative อยู่พอสมควร คือเน้นผลิตตามสูตรสำเร็จที่คิดว่าขายได้แน่นอน เพื่อลดความเสี่ยงทางธุรกิจนะครับทำให้เราอาจจะไม่ค่อยเห็นการทดลองอะไรใหม่ ๆ หรือการสร้างสรรค์ที่มันฉีกแนวไปจากเดิมมากนัก เป้าหมายหลักก็เลยอาจจะอยู่ที่เรื่องของรายได้ มากกว่าการจะผลักดันประเด็นทางสังคมอย่างจริงจัง รวมถึงเรื่องการ casting นักแสดงด้วย ที่บางครั้งก็อาจจะดูเหมือนให้น้ำหนักกับรูปลักษณ์หน้าตาตาม beauty standard มากกว่าทักษะหรือความสามารถทางการแสดงจริง ๆ
อืม อีกประเด็นที่ได้ยินบ่อยมากแล้วก็ค่อนข้างจะละเอียดอ่อนเหมือนกันนะคะ คือเรื่องวัฒนธรรมคู่จิ้นแล้วก็แฟนเซอร์วิสค่ะ มันส่งผลกระทบยังไงบ้างคะเรื่องนี้
ครับประเด็นนี้ซับซ้อนแล้วก็มีหลายมิติมากๆครับ คือแฟนคลับเนี่ยมักจะผูกพันกับนักแสดงที่รับบทคู่กันในจอมากๆใช่ไหมครับ จนเกิดเป็นปรากฏการณ์คู่จิ้นขึ้นมา ซึ่งมันก็ตามมาด้วยความคาดหวังที่สูงมากๆจากแฟนคลับ ที่อยากจะเห็นนักแสดงคู่นั้น มีปฏิสัมพันธ์ที่ดูสนิทสนมเป็นพิเศษนอกจอ หรือที่เรียกว่าแฟนเซอร์วิสนั่นแหละครับ ทีนี้สิ่งนี้มันก็สร้างแรงกดดันให้นักแสดงไม่น้อยเลย บางคนอาจจะถูกจำกัดบทบาทไปเลยว่าต้องเล่นคู่กับคนเดิมๆตลอด หรือพอจะต้องไปเปลี่ยนคู่แสดง หรือไปรับบทบาทแนวอื่นๆ ก็อาจจะเจอกับกระแสต่อต้าน หรือความไม่พอใจจากแฟนคลับบางกลุ่มได้เหมือนกัน
เรื่องนี้มันก็เลยไปเชื่อมโยงกับคำว่า queerbaiting ที่เริ่มมีการพูดถึงกันมากขึ้นด้วยใช่ไหมคะ มันคืออะไรเหรอคะ
มีส่วนเกี่ยวข้องกันครับ queerbaiting เนี่ยมันเป็นเหมือนข้อกล่าวหาหรือการตั้งคำถามนะครับ ว่าผู้ผลิตหรือตัวนักแสดงเองกำลังใช้ประเด็นหรือสัญลักษณ์ของความเป็น แอล จี บี ที คิว พลัส เนี่ยมาเป็นแค่เครื่องมือทางการตลาดหรือเปล่า คือใช้เพื่อดึงดูดความสนใจ สร้างรายได้จากกลุ่มแฟนคลับ โดยที่จริง ๆ แล้วอาจจะไม่ได้มีความเข้าใจ หรือมีความตั้งใจที่จะสนับสนุนความเท่าเทียมทางเพศอย่างแท้จริงก็ได้ เป็นแค่การสร้างภาพลักษณ์เพื่อประโยชน์ทางธุรกิจเท่านั้น ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบจากหลาย ๆ มุมมองเลยครับ
อืม เคยเห็นในพันทิปเหมือนกันค่ะ มีกระทู้ตั้งคำถามว่าทำไมนักแสดงชายแท้หลาย ๆ คนถึงเลือกที่จะมา casting งานซีรีส์วายทั้งๆที่ก็อาจจะต้องเจอกับแรงกดดันหรือคำวิจารณ์ทำนองนี้
ครับผมคำตอบที่หลาย ๆ คนเข้าไปแสดงความเห็นในกระทู้ทำนองนั้น ส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างจะชี้ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ คือเรื่องของรายได้ แล้วก็โอกาสครับ ปฏิเสธไม่ได้จริง ๆ ว่าซีรีส์วายในยุคนี้มันเป็นช่องทางที่สร้างชื่อเสียงได้ค่อนข้างรวดเร็วมาก ๆ สามารถดังไปไกลถึงต่างประเทศได้ง่ายกว่า มีงานอีเวนต์เข้ามาต่อเนื่อง แล้วก็มีฐานแฟนคลับที่พร้อมจะให้การสนับสนุนทางการเงินอย่างเต็มที่มาก ๆ สำหรับนักแสดงบางคนมันก็อาจจะเป็นเส้นทางสู่ความสำเร็จที่ดูจะเร็วกว่าการค่อยๆไต่เต้าในวงการละครกระแสหลักได้ก็ได้ครับ ถึงแม้ว่าจะต้องแลกกับการรับมือกับแรงกดดัน หรือคำถามจากคนรอบข้างหรือสังคมบ้าง แต่ผลตอบแทนที่ได้มันก็อาจจะคุ้มค่าสำหรับพวกเขานะครับ
นอกเหนือจากประเด็นเรื่องธุรกิจแฟนคลับแล้ว ประเด็นเรื่องภาพแทนหรือ representation ก็เป็นอีกเรื่องสำคัญที่ถูกวิจารณ์เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ประเด็นนี้ก็ถูกพูดถึงเยอะมากเหมือนกัน มีการตั้งคำถามว่า การสร้างภาพวายที่มักจะดูสวยงาม สดใส เหมือนเป็นโลกแฟนตาซีเนี่ย มันอาจจะไปบดบังหรือทำให้เกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน เกี่ยวกับชีวิตจริง อัตลักษณ์ หรือปัญหาจริง ๆ ที่กลุ่ม แอล จี บี ที คิว พลัส ต้องเผชิญในสังคมหรือเปล่า นอกจากนี้ก็ยังมีคำถามถึงเรื่องการที่ไม่ค่อยมีการใช้นักแสดงที่เป็น แอล จี บี ที คิว พลัส จริง ๆ มารับบทนำในซีรีส์เหล่านี้สักเท่าไหร่ และถึงแม้ว่าภาพรวมมันจะดูเปิดกว้างขึ้นนะ แต่ในรายละเอียดเนี่ยบางครั้งเราก็ยังพบการนำเสนอภาพลักษณ์ที่ยังติดอยู่กับกรอบเหมารวมเดิมๆอยู่ อย่างเช่น การแบ่งบทบาทแบบเซเมะอูเคะที่หมายถึงการกำหนดบทบาทรุกรับที่ค่อนข้างตายตัว แล้วก็มีลักษณะเฉพาะ ซึ่งมันอาจจะไม่สะท้อนความหลากหลายของความสัมพันธ์จริง ๆ ที่มีอยู่ก็ได้ครับ
ฟังดูแล้วก็มีความท้าทายอยู่รอบด้านเหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วมองเข้าไปข้างหน้า อนาคตของอุตสาหกรรมซีรีส์วายไทยควรจะเดินหน้าไปในทิศทางไหนดีคะ ถึงจะเติบโตได้อย่างยั่งยืน แล้วก็ตอบโจทย์ที่ซับซ้อนเหล่านี้ได้ดีขึ้นคะ
ผมว่าหัวใจสำคัญที่สุดเลย น่าจะอยู่ที่การยกระดับคุณภาพการผลิตในทุกๆ มิติเลยครับ คือผู้ผลิตเองจำเป็นต้องให้ความสำคัญกับความเข้มแข็งของบทละคร การพัฒนาตัวละคร แล้วก็คุณภาพการแสดงให้มากขึ้น ไม่ใช่แค่การพยายามใส่ฉากที่คิดว่าจะตอบสนองความต้องการของตลาดหรือแฟนคลับเท่านั้น แต่ต้องกล้าที่จะลงทุนกับการศึกษาทำความเข้าใจประเด็น แอล จี บี ที คิว พลัส ให้ลึกซึ้งมากขึ้น เพื่อที่จะสร้างสรรค์ผลงานที่มันทั้งหลากหลาย มีมิติมากขึ้น และขณะเดียวกันก็ยังคงรักษาเสน่ห์หรือเอกลักษณ์ความเป็นไทยเอาไว้ ควบคู่ไปกับการใช้เทคนิคการผลิตที่ทันสมัยด้วยครับ
แล้วพลังของแฟนคลับที่เราพูดถึงกันมาตลอดทางเลยล่ะคะ เขาจะมีบทบาทในการช่วยขับเคลื่อนอนาคตนี้ได้ยังไงบ้าง
โอ้โห มีบทบาทสูงมาก ๆ เลยครับ พลังของแฟนคลับเนี่ยมีอิทธิพลต่อทั้งตัวนักแสดง ค่ายผู้ผลิต หรือแม้กระทั่งแบรนด์สินค้าเลยนะครับ การที่แฟนคลับมีความตระหนักรู้มากขึ้น ถึงประเด็นต่างๆ ที่เราคุยกันไป เช่น เรื่อง queer baiting หรือมายาคติต่างๆ ที่อาจจะแฝงมากับสื่อเนี่ย รวมถึงการเลือกที่จะสนับสนุนผลงานที่มีคุณภาพจริง ๆ และให้กำลังใจนักแสดงอย่างสร้างสรรค์ ไม่ใช่แค่การจิ้น หรือเรียกร้องแฟนเซอร์วิสอย่างเดียว ตรงนี้จะเป็นแรงผลักดันที่สำคัญมาก ๆ เลยครับ ที่จะช่วยให้อุตสาหกรรมมันพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้
ในเชิงธุรกิจล่ะคะ การแข่งขันในตลาดโลกก็ดูเหมือนจะสูงขึ้นเรื่อย ๆ เลย
ใต้ก็เริ่มหันมาผลิตคอนเทนต์วายที่มีคุณภาพ และก็น่าสนใจมากขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ก็ถือเป็นความท้าทายที่ผู้ผลิตไทยต้องปรับตัวอย่างแน่นอนครับ แต่ในขณะเดียวกันมันก็ยังมีโอกาสในตลาดใหม่ๆ อยู่นะครับ อย่างเช่นในยุโรป ลาตินอเมริกา หรือแม้กระทั่งอินเดียที่กำลังเริ่มเปิดรับคอนเทนต์ประเภทนี้มากขึ้น การเตรียมความพร้อมเรื่องการแปล เรื่องซับไตเติลหลาย ๆ ภาษา การสร้างความร่วมมือกับแพลตฟอร์มระดับโลกต่างๆ จึงเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆครับ
และสุดท้ายเลยค่ะ บทบาทของภาครัฐในการสนับสนุนอุตสาหกรรมนี้ล่ะคะ ควรจะเป็นยังไง
หลาย ๆ ฝ่ายก็มองว่ายังต้องการการสนับสนุนที่เป็นรูปธรรมมากกว่านี้นะครับ นอกเหนือจากการแค่ช่วยโปรโมทหรือพาไปร่วมงานเทศกาลในต่างประเทศเฉย ๆ มีข้อเสนอที่น่าสนใจจากหลายแหล่งเหมือนกันครับ เช่นการให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีกับผู้ผลิตโดยตรง หรือการพิจารณาขยายนโยบายคืนเงินค่าถ่ายทำหรือ rebate เนี่ยให้มันครอบคลุมผู้ผลิตคนไทยด้วย ไม่ใช่แค่กับกองถ่ายต่างประเทศอย่างเดียว การจัดหาแหล่งเงินทุนสนับสนุนการผลิตโดยตรง หรือการอำนวยความสะดวกในการเดินทางไปเจรจาธุรกิจ หรือการส่งเสริมให้เกิดการร่วมทุนสร้างหรือ co-production กับต่างประเทศให้มากขึ้นครับ
โห การเดินทางของซีรีส์วายไทยนี่มันซับซ้อนแล้วก็น่าติดตามมากๆเลยนะคะ ฟังดูแล้วมันเป็นมากกว่าแค่กระแสความบันเทิงจริง ๆ แต่เป็นอุตสาหกรรมที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้จริง ๆ แล้วก็มีศักยภาพเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ทรงพลังของประเทศได้เลย เรื่องการรักษาแล้วก็พัฒนาคุณภาพเนื้อหาให้มันมีความลุ่มลึกมากขึ้น
การสร้างภาพแทนของกลุ่ม แอล จี บี ที คิว พลัส ที่ต้องมีความรับผิดชอบแล้วก็หลากหลายมากขึ้น รวมถึงการบริหารจัดการความสัมพันธ์กับวัฒนธรรมแฟนคลับที่ทรงอิทธิพลมากๆด้วยครับ
มันคือการหาจุดสมดุล
ที่ละเอียดอ่อนมาก ๆ เลยนะคะ ระหว่างการตอบสนองความต้องการของตลาดของแฟนคลับ
ซึ่งมันก็จำเป็นต่อความสำเร็จในเชิงพาณิชย์ กับการพัฒนาคุณภาพของงาน แล้วก็ความรับผิดชอบต่อสังคมในระยะยาว
ใช่ครับ ซึ่งก็นำมาสู่คำถามสำคัญที่เราอาจจะอยากทิ้งท้ายไว้ให้ลองกลับไปขบคิดกันดูนะครับว่า ท่ามกลางแรงขับเคลื่อนจากฐานแฟนคลับที่แข็งแกร่งมากๆ และโมเดลธุรกิจที่อาจจะยังคงเน้นความสำเร็จเชิงพาณิชย์เป็นหลัก ตามแนวทางที่ค่อนข้างระมัดระวังตัวอยู่เนี่ย อุตสาหกรรมซีรีส์วายไทย จะสามารถก้าวข้ามกรอบของสูตรสำเร็จเดิมๆ หรือการพึ่งพาแค่แฟนเซอร์วิส เพื่อมุ่งไปสู่การนำเสนอเรื่องราวที่มันเข้มข้น หลากหลาย และสะท้อนมิติที่ซับซ้อนของชีวิตและความสัมพันธ์ แอล จี บี ที คิว พลัส ได้อย่างแท้จริงและยั่งยืนหรือไม่ หรือสุดท้ายมันจะยังคงเป็นปรากฏการณ์ที่ถูกขับเคลื่อนด้วยความคาดหวังและรสนิยมของผู้ชมเฉพาะกลุ่มต่อไป อันนี้เป็นพัฒนาการที่น่าจับตามองอย่างยิ่งเลยครับในอนาคต